Round three, you're down and I'm bleeding. Been 6 months since we took a beating. Gloves up again, despite all reason. I think.
สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปปากเกร็ดนะครับ พอดีมี PFC ท่านหนึ่งซื้อไอ้ เครื่องตัดหญ้ามิตซูบิชิ T130 อยู่ร้านก็ติดดีอยู่หรอก แต่ไปถึงลูกค้าไม่ติดนะฮะ ก็ เดี๋ยวเดินทางไปดูกัน คือมันเป็นเคส by เคสนะฮะ หมายถึงว่า ตอนนี้เรายังมีคิวของพี่ King Fit ที่ราชบุรีที่จะต้องไปเปลี่ยนหางให้แก เพราะว่าเราต้องดูคิวว่าเรามีวิ่งเส้นนู้นวันไหนเราก็จะไปนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งอยู่งามวงวานนะครับ อันนั้นก็คันเร่งค้าง <laughs> คันเร่งค้างก็ต้องไปดูให้เขานะฮะ และตอนนี้ตัวนี้เนี่ยไม่ติดลูกค้าสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว ทีแรกว่าจะเอาตัวใหม่ไปด้วย ก็คิดว่า ไม่เอาไปดีกว่า ไม่เอาไปดีกว่าครับ มาตัวเปล่าเลยตอนนี้นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะติดนะ น่าจะติด แต่ว่าน่าจะคือ คาร์บูเรเตอร์รุ่นเก่าๆเนี่ย มันค่อนข้างสับสนงงกับมันนะ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่จริงๆ แล้วมาเล่นคาบูเก่าๆเนี่ย แต่ถ้ามันได้ติดแล้วก็โอ้โห พี่จะเป็นลมเลยนะฮะ มันแรงแล้วมันก็ทั้งวันได้จริงๆนะไอ้พวกเนี้ย แต่ว่าการสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยมันกลไกสตาร์ทมันเยอะกว่าจะ สตาร์ทติดได้เนี่ยบางทีเล่นเอาเหงื่อแตกเหมือนกันนะฮะ คราวเนี้ย มันก็ มีวิธีแก้ไขแล้วก็มีวิธีแนะนำอยู่นะครับ ว่าให้เล่นแบบนี้สตาร์ทแบบนี้ แยกน้ำมันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีวิธีแก้ไขให้อยู่นะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราไม่ถนัดจริงๆ มันสามารถเปลี่ยนเป็นคาร์บูเรเตอร์รุ่นใหม่ได้
อีก500 เมตรขับตรงไปตลอดถนน
นะฮะ ประมาณนั้นไม่ต้องกังวลใจนะครับ
บรมราช
เมื่อกี้ก็มีพี่ท่านหนึ่งก็ G2K คาบูเดิมไม่ติดอยู่ที่ภาคใต้นะครับ อันนั้นเดี๋ยวผมก็จะ แก้ไขโดยการส่งอะไรไปให้ดีกว่านะครับ ไปเปลี่ยนคาบูให้แกดีกว่า นะครับ มันเพราะมันไกลเนาะมันไกลเราก็ไม่รู้จะวิ่งไปแก้ยังไงนะครับทาง
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
อยู่ไหนอะ อยู่เกาะพะงันน่ะ นะฮะมันผมไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกัน เอาเป็นว่าอันไหนที่ไปไม่ได้เนี่ยผมจะส่งอะไรไปเปลี่ยนให้นะครับ
ขับต่อไปบนถนนบรมราชชนนีอีก 3 กิโลเมตร
แล้วก็ถ้าใครอยู่ใกล้ แล้วก็เราเป็นคิวทางผ่านเรา เราก็จะไปดูแลให้นะครับ พี่ไม่ต้องกังวลใจนะ มีอะไรบอกกันนะครับผมคือเข้าใจครับทุกท่าน เพราะว่า เครื่องญี่ปุ่นเนี่ยมันมีหลากหลายรุ่นมากเลย แล้วก็คาร์บูเรเตอร์แต่ละรุ่นไม่เคยจะเหมือนกันเลยนะครับ บางรุ่นสตาร์ทแบบนี้ บางรุ่นแยกน้ำมันแบบนั้น บางรุ่น ดึงโช้ค แบบนี้อะไรขึ้นลงต่างกันนะฮะ เพราะฉะนั้น มันจะเหมือนกันหมดเลยไหมไม่ตอบตรงนี้เลยครับไม่นะครับ เราค่อยๆศึกษาเครื่องของเราที่เราได้ไปก่อนว่าอ๋อมันใช้อย่างนี้เราก็ คือมันแค่ครั้งแรกแหละ แต่พอได้ตัดมันสักรอบแล้วเข้าใจการใช้งานมาสักรอบ เราก็ง่ายแล้วคราวนี้ก็ใช้ยาวๆเลย นะบางทีมันเป็นแค่ครั้งแรกเฉยๆนะแต่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับเรายังดูแลท่านอยู่ วันนี้ตั้งใจมาเลยนะฮะก็คิดว่าเสร็จจากเจ้านี้ก็น่าจะไปดูสายคันเร่งที่งามวงวานให้ เดี๋ยวตามกันไปดูนะครับคุณพี่ครับว่า T130 เดิมๆญี่ปุ่นเนี่ย ไปถึงลูกค้าไม่ติดแล้วเราจะทำภารกิจนี้เสร็จหรือไม่นะครับตามกันไปดูครับ
We both lost the meaning. Don't stand up. Haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime. I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in.
นี่มา ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปเอาเครื่องมือก่อนนี่เราพกมาแค่นี้นะฮะ เครื่องมือญี่ปุ่น มาคนเดียวครับ
ผมเติมมันเนี่ยแล้วก็ผสม2G ตาม
ครับพี่
ที่สัดส่วนตามที่
ที่แนะนำเนาะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ได้ได้
สรุปตอนนี้คือหัวเทียนบอดนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องเอาหัวเทียนที่โกดังก่อนพอดีเราจะไปดอนเมืองอยู่แล้วฉะนั้นก็เลยบอกพี่ว่าพี่หัวเทียนบอดเราไม่ได้ติดหัวเทียนมาสักหัวเลยไปเข้าโกดังแล้วไปเอาหัวเทียนมาอันนึง
3 สถาน 3 ซอย 9
แล้วมาเปลี่ยนให้พี่อีกรอบนึงเดี๋ยวมารุ้นกันนะว่าจะติดหรือไม่ครับหัวเทียนบอด ตอนนี้เราก็ ออกจากโกดังมาแล้วนะฮะ จะไปเอาหัวเทียนแล้วก็หัวเครื่องสำรองรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาหัวเทียนไปเปลี่ยนดูก่อน นะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรละไฟไม่ออก นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกอาจจะเกิดจากเม็ด CDI เสื่อมพอดี ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากนะเพราะเครื่องพวกนี้ก่อนจะส่งเนี่ยเราจะสตาร์ทก่อน ติดแป๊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 ดก่อนแต่ว่าถ้าไปถึงลูกค้าไม่ติดนี่ก็ อาจจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ คือเราเตรียมผมเตรียมสำรองมาให้หมดแล้วแหละ ตอนนี้กำลังจะไปที่ปากเกร็ดอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โหวันนี้ชีพจรลงเท้าเลยนะฮะแต่ยินดีครับ ถ้าเกิดมันมีปัญหาเราก็ยังยืนยันว่าเราพร้อมดูแลท่านเหมือนเดิมมีอะไรบอกกันบางทีมันขาดตกบกพร่องยิ่งช่วงนี้นะฮะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยอะไรเนี่ย จะสับสนงงๆหน่อย มันจะมีผลตอนไหนรู้ไหมฮะ คือ พอยอดสั่งซื้อมันเยอะแล้วคนทำงานมันน้อยเนี่ย มันมีโอกาสตกหล่นสูง อย่างของผมเนี่ย จะมีปัญหาในช่วงเวลาพี่ซื้อช่วงวันหยุด อย่างซื้อวันอาทิตย์ก็ดีหรือตอนดึกๆกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ย มันจะมีผลเลย พอเช้ามาปุ๊บงานใหม่มันก็จะมาอีก มันก็จะลืมงานเก่านะครับ หรือว่าจังหวะเราขับรถอยู่เงี้ยแล้วพี่โทรมาสั่งซื้ออย่างเงี้ย พอไปถึงร้านงานใหม่เข้ามาอีก งานเก่าก็จะมี ถ้าผมแนะนำนะช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการสั่งอะไหล่นะ คือช่วงเช้า8:30ถึงเที่ยง 8:30ถึงเที่ยงเนี่ย จะไม่ตกหล่นเลยเพราะว่าผมจะอยู่ ร้าน เราจะอยู่หน้าจอ เวลาพี่สั่งปุ๊บปริ้นชื่อปั๊บสั่งปุ๊บปริ้นชื่อปั๊บอันนั้นน่ะ มันจะได้ของภายในวันนั้นทันทีครับแต่ถ้าบ่ายเนี่ยผมจะไปนู่นไปนี่เนี่ยเราจังหวะขับรถมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ เราซื้อของกันซื้อได้แต่บางที ก็ต้องมานั่งไล่ดูว่าใครซื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยลืมนะครับอันนี้มีอาการลืมเกิดขึ้นทันทีนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ถ้าเกิดใคร จะซื้อเครื่องช่วงที่สะดวกนะซื้อเครื่องซื้ออะไรนะครับ 8:30 ถึงเที่ยงเนี่ยฮะ จังหวะนั้นนี่เป๊ะเลยนะฮะ เอาลองดูนะครับเดี๋ยวไปบ้านลูกค้ากันก่อนครับตามต่อครับยกหัวนี่ไปทำอะไรก่อน สแปร์ไปก่อน มาแล้วครับกลับมาแล้วครับ
อ๋อช่าง
สุดท้ายหัวเทียนบอล
<laughs> ต้องเร่งนิดๆเนาะ
ครับ
ไอ้นี่เวลาตัดก็ค้างไว้ก็มือแช่ไว้
แล้วแต่ครับมันจะแว้นๆก็ได้ครับมันจะเป็นลักษณะนี้
อ๋อ อ๋อแล้วไอ้ตัวค้างนี่มันอะไร
อันนี้ล็อกเร่ง
ฮะ
ล็อกเร่งครับ
เรากดค้าง
ไม่ต้องล็อกพี่มันมือเร่งตัวนี้มันจะเป็นแป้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 น
อ๋อรุ่นนี้จะเป็นแฟน
ครับเพื่อ
ถ้าดับก็คือปิดนี้เลย
ดันสวิตช์ลงใช่ครับ เนี่ยอันนี้ล็อกเร่งก็คือว่า เวลาพี่สตาร์ทตอนเช้าอ่ะพี่บีบนี้เข้ามาก่อน
อืมอืม อืม
แล้วก็กดนี่ลง
กดผมกด
ปล่อยเลยเห็นไหมมันจะตุ่มมันจะค้างไว้
อ๋อ
พอเรากำคันเร่งมันก็จะดีดกลับมา
ค้างไว้อ่ะ
มันจะช่วยให้พี่อันนี้แน่นไปมันเลยฝืด ต้องคลายนี้ออกนิดนึง
อืม จึงคลายอืมอืมอืมไขควง
ได้แล้วพี่ได้แล้วครับ
คือตอนตัดไม่ต้องค้างก็ได้ตอนตัดไม่ต้องค้างนะ
มันจะเป็นลักษณะแว่นแว่นบีปล่อยบีปล่อย
อ๋อบีบปล่อย
ครับพี่ โยกสวิตช์
เดี๋ยวลอง
ลองเทสดูได้ครับ สายมันหย่อนไปนะผมว่านะ สายคันเร่งมันเอ้ยสายสะพายหย่อนไป เรียบร้อยนะฮะภารกิจวันนี้ วิ่งไปวิ่งมาแต่ยินดีนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเราพร้อมที่จะดูแลให้สำหรับมือพี่ๆมือใหม่นะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ก็หวังไว้ว่าพี่ๆจะไว้วางใจเราให้เราได้ดูแลพี่ในเรื่องพวกนี้ แจ๋วเลย เนี่ยตัดรอบบ้านครับพี่เขาตัดรอบบ้านโอ้ถ้าใช้อย่างนี้ใน10 ปีมีแน่นอนนะในมือ มันไม่รกมาก ผมว่าน่าจะเหมาะกับเอ็นเนาะบ้านพี่น่าจะเหมาะกับเอ็น มันมีขอบปูนพวกเนี้ย เรียบร้อยครับภารกิจนี้ครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอบพระคุณครับ
Round three, you're down and I'm bleeding. Been 6 months since we took a beating. Gloves up again, despite all reason. I think we both lost the meaning. Don't stand up. Haven't you had enough?